ไฟลุกเลยสิคะ ดิว อริสราไม่เคยแผ่ว ปล่อยภาพเซตนี้ เผ็ดซูดปากทั้งไอจี หย่อนภาพอัปเดตชีวิตส่วนตัวแบบรัวๆเลยล่ะคะ หลังจากที่บินลัดฟ้าไปไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับคู่รักอย่างดิว อริสรา และเซบาสเตียนลี ที่ทั้งคู่นั้นเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลบินไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคม ซึ่งตอนนี้ยังไม่กลับระหว่างที่อยู่ที่สหรัฐทั้งคู่ได้สาดความหวานกันแบบจัดเต็ม แถมหนุ่มเซบาสเตียนยังเปย์หนักมาก ถึงขั้นปิดโรงหนังเพื่อดูกันเพียงสองคนก็ทำมาแล้ว แน่นอนว่าภาพที่ดิว อริสราเธอได้โพสต์ลงนั้นไม่ได้มีเพียงความหวานเท่านั้น แต่ยังสาดความแซ่บข้ามทวีปทำเอาไฟลุกทางไอจีเลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างภาพชุดว่ายน้ำล่าสุดที่เธอได้โพสต์ลงนั้น บอกเลยว่าทั้งหุ่นทั้งชุดแซ่บจนไม่สามารถหยุดมองได้เลย โดยภาพเซตนี้ดิว อริสราอยู่ในชุดว่ายน้ำทูพีซลายขาวดำ พร้อมทั้งยังโพสท่าแซ่บๆให้บรรดาแฟนคลับได้ชมกัน จะแซ่บเบอร์ไหนมาส่องกันเลยจ้า